คุณเคยรู้สึกไหมว่าเรากำลังวิ่งไล่ตามความฝัน แต่ไม่รู้ว่าทิศทางที่เดินไปคือที่ไหน ผมเองก็เคยอยู่ในวังวนแบบนั้น จนวันหนึ่งคำว่า Ikigai เข้ามาเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล Ikigai คือคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่า เหตุผลในการตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต คำเดียวที่ทำให้ผมหยุดวิ่งตามความฝันแบบไร้จุดหมาย และเริ่มค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต ด้วยการถามตัวเองง่าย ๆ ว่าสิ่งที่ผมรัก สิ่งที่โลกต้องการ สิ่งที่ผมทำได้ดี และสิ่งที่ผมสามารถหาเลี้ยงชีวิตจากมันได้ คืออะไร นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเป้าหมายภายนอก แต่มันเกี่ยวพันกับ self awareness ที่ลึกซึ้งที่สุดในตัวเรา เพราะเมื่อรู้จักตัวเองจริง ๆ จักรวาลก็เริ่มส่งสัญญาณตอบรับกลับมา พลังแห่งกฎแรงดึงดูดไม่ได้มาเพียงแค่ความฝัน แต่เกิดจากความชัดเจนในหัวใจเรานี่เอง ลองคิดดู หากเราใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร ความเหนื่อยล้าและความสับสนจะตามมาเสมอ แต่ถ้าเรามี Ikigai เป็นเข็มทิศในตัว เราจะพบว่าทุกคำตัดสินใจ ทุกการกระทำมีคุณค่า และรู้สึกเชื่อมโยงกับจักรวาลอย่างลึกซึ้ง ความสุขไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง นี่คือคำพูดที่ผมอยากฝากไว้ให้คุณ วันนี้ผมอยากชวนคุณลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า คุณค้นพบ Ikigai ของตัวเองหรือยัง ถ้ายังลองเริ่มถามใจดูจากสิ่งที่คุณรักและทำได้ดี เชื่อไหมว่าคำตอบที่แท้จริง อาจรออยู่ใกล้กว่าที่คิด และถ้าวันนี้คุณหยุดวิ่งและเริ่มเดินอย่างมีจุดหมาย คุณคิดว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้โดนใจ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ เพื่อให้เราเดินทางค้นหา Ikigai ไปด้วยกัน แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ